สนับสนุนโดย Little พี พี Hometel Flyer Pass ชุดบัตรโดยสาร สี่ เที่ยวบิน ราคาสุดคุ้มจากบางกอกแอร์เวย์วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เฮ้ยแต่ข้าวมันอร่อยอ่ะอืม
เดี๋ยวเราลองชิมดูไม่เคยกินข้าวมันเหมือนกันเนี่ยก็อยากลองดู
ชอบอาหารแบบไหนครับพี่จิ๊บอาหารที่พี่ชอบทาน
คือเราอ่ะได้ทุกสัญชาติเลย เพียงแต่ว่าไม่เผ็ดมากอืม
อืม แสดงว่าเผ็ดแบบแกงส้มนี่กินไม่ได้เลย
กินไม่ได้
อ่า
นี่ก็กินไม่เป็น
แกงเลียงก็ไม่เป็น
ไม่เป็นไม่ชิม
แสดงว่าคุณไม่กินอะไรที่แปลกๆที่คุณไม่เคยกินมาก่อนเลยถูกป่ะ
อืม
มีคนบอกว่าคุณชอบเดินเมาในหมู่บ้านเดินเล่ร่อนเหมือนคนบ้า บ้านไหนมีไฟคือพี่นอนไม่หลับและพี่ก็เดินตามหาเลยบ้านไหนเปิดไฟพี่ก็จะขอเข้าไปนั่งด้วยเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรมันทำไมมันเหงาหรือมันยังไง
ก็ นอนไม่หลับ ก็อยากหาเพื่อนคุย
อ่า อ่าจริงไหมที่เขาบอกว่าเดี๋ยวกลับจากสมุยปุ๊บคุณจะซื้อของไปเซ่นไหว้คนตามหมู่บ้านเพราะว่าคุณชอบไปเมาแล้วก็
เข้าไปนั่งบ้านเขาเปรียบเสมือนบางบ้านเขามีเมียอยู่แล้วแต่คุณก็ยังไปนั่งเฝ้าเหมือนคุณเป็นเมียเขา
จริงไหมคุณจิ๊บ
ไอ้
จริงไหม
เลว
ทำไม
อีเลว
พี่เป็นจิ๊บปกฉัตรนะ
ไม่คนเรามันก็ต้องมีช่วงแบบ lost lost บ้างในชีวิตจุดที่แบบพร้อมทิ้งตัวอย่างเงี้ย
อ่า
เออมันก็มีกูเป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันอืม
ขี้เหงา
เหงาดิแต่นี่อยู่ได้แล้วเพราะตอนแรกอะอยู่กรุงเทพอยู่ไม่ได้เลยจริงๆเหงาจริงๆเพราะแบบจากที่เคยมีแฟนอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอเขาเลิกปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็แบบเราก็เหลือตัวคนเดียวอะไรเงี้ย
เออ นานหรือยังนานหรือยังที่มาถ่ายรายการนั้นเลิกนานยัง นานยัง
มันก็ไม่นานประมาณหลักอาทิตย์อย่างเงี้ยสามอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยใช
โอ้ กูเพิ่งเลิกเลยสิ เออ่
แต่ว่าเราโชคดีตรงที่รอบข้างเพื่อนเราดีไงเขาก็ช่วยเป็นกำแพงที่โอบอุ้มให้เราสามารถกู้คืนตัวเองได้แบบอย่างวันนี้อะไรเงี้ย
อ่า อ่ะงั้นเดี๋ยวเต็มๆนะเรื่องความรักคุยเต็มๆนะแต่ว่าสาเหตุที่พี่เนี่ยจะมา
เขาให้คุยเรื่องเสื้อผ้าที่ก็คุยขยี้เรื่องนี้จริง
ไม่ไม่ไม่เขาต้องเขาต้องมาพักใจที่นี่เพราะว่าเขาอยู่กรุงเทพเนี่ยเขางานเยอะแล้วเขาก็ไม่ได้คุยกับตัวเองงานที่เยอะๆที่ทำมีอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็มีงานในวงการไม่ว่าจะเป็นพิธีกรถ่ายละครใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้มีเอ่องาน personal styling ด้วยทำธุรกิจเป็นลิปสติกด้วย
คืออะไร personal styling
คือ
Nice to meet you
พอแล้ว
Nice
พอแล้วเดี๋ยวหนูเป็นเด็กปั้นพี่แล้วพอแล้วเนี่ยยอมเป็นเด็กปั้นพี่นิกกี้เลยนะ
Nice to meet you
นี่คือนอกจากลุงลงก็คือจิ๊บปกอะนะ
เออได้
เด็ก